ติดตามข้าวโพดหวานสวนนาแท่ม แปลงเนี้ย หลังให้ปุ๋ยเนี่ย ฉีดพ่น4Tree ไป2 รอบ รอบที่2ฉีดเมื่อ2 วันก่อนเนี่ย วันนี้มาติดตามแล้วถ่ายรูปไว้ว่าข้าวโพดเนี่ยหลังฉีดรอบที่2เมื่อ2 วันก่อนเนี่ย ต้นมันโตเร็วแล้วก็สังเกตแล้วต้นมันเสมอกันมากเลย เนื้อที่4 ไร่ ตอนนี้ให้ปุ๋ยบางๆไป1 รอบ ฉีด4Tree ไป2 รอบ รอบที่แล้วผสมยาฆ่าหนอนกระทู้ด้วย ปรากฏว่าตอนนี้ข้าวโพดต้นอวบอ้วน แล้วก็สังเกตแล้วแปลงนี้เนี่ย ต้นเสมอกันเลย ตอนนี้เนี่ย เลยหัวเข่ามาคืบหนึ่ง เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะมาถ่ายรูปอีกทีหนึ่งว่ามันจะสูงแค่ไหน ดูจากลักษณะและต้นเนี่ยเสมอกันดีมากเลย และดูสมบูรณ์มากเลย อีกแปลงหนึ่งที่เอา4Treeมาฉีดพ่นร่วม ปรากฏว่าสวยงามมากเลย แปลงนี้อยู่แม่อ้อในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่